ไปลูกดูรอบๆ โอ้ หลายไร่นะนี่
โอ้ ต้องบ่อยากบอกดีกว่าครู
อันนี้เนี่ยมันขึ้นกับอำเภอเบิร์ด
บ้านผือครับ
อำเภอบ้านผือ ที่ยังเป็นอุดมสมบูรณ์ด้วยแบบว่า ยังมีเห็ด ยังมีอึ่ง มีกบ มีเขียดเยอะแยะนะครับ นี่ข้างบนเนี่ยนะ ไอ้ที่มองเห็นเป็นนั่นเป็นน้ำอะไรนะ
เขื่อน
อ๋อ เขื่อนบ่
ครับ อ่างเก็บน้ำน้ำ
อ่างเก็บน้ำ อ๋อ เขื่อนมองไป
แต่โน่นตึกไอ้
ไกลๆ โน่นเป็นตึกที่มองเห็นสูงๆ เป็นนครเวียงจันทน์นะครับ แล้วมองเห็นแต่ยอดมันนะ น่าจะประมาณ 20-30 กิโล ถ้ามองไปจากตรงนี้นะครับ อันนี้ครับ ที่สวยงามครับ เดี๋ยวจะมาจับจองอยู่กับหัวหน้าแล้วนี่ หัวหน้าเกียรติ หัวหน้าโมด หัวหน้าอีกคนหนึ่งหัวหน้าอะไรจ๊ะ
พี่โย
เออ หัวหน้าโย เดี๋ยวหัวหน้าพามาอยู่ด้วย นี่รวมอยู่รบพิเศษอยู่แถวๆ นี้แหละนี่